เคสใส Air Jacket นะครับ iPhone 12 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวเครื่องผมใช้งานมาประมาณ 5 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็เคสผมไม่ได้ใส่ตลอดเวลา 5 เดือน แต่ก็คือเป็นเคสที่ผมใส่ใช้บ่อยมากที่สุดนะครับ แล้วก็ มีหลายท่านสงสัยนะครับว่าเคสตัวนี้เนี่ย ใช้แล้วเหลืองไหมนะครับ แล้วก็ กรณีที่มันเป็นเคสแข็งถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ ตัวขอบเครื่องเนี่ยจะเป็นรอยไหมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ อันนี้นะครับก็เป็นด้านหลังของตัวเคสนะครับ ถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับว่ามันไม่เหลืองนะครับ ตัวเครื่องผมสีกาไฟนะครับ เนาะไม่เหลืองนะครับ แต่ว่าจากที่ใช้งานมาเนี่ย ผมจะบอกว่าตัวขอบเครื่องเนี่ย มันจะมีบริเวณตรงนี้นะครับ ตัวเคสมันจะลอกนะครับ เนื่องจากว่า ผมเป็นคนที่ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยมาก แล้วก็ บางทีแบบวิตกจริตเราไม่แน่ใจว่าจับโทรศัพท์สะอาดหรือเปล่า ทุกวันน่ะผมก็จะแบบฉีดแอลกอฮอล์ใส่เครื่องแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวโทรศัพท์มันด้วย แล้วก็ไปเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อเพื่อแบบเป็นการแบบคือจริงๆผมเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีโควิด ผมก็ใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดทำความสะอาดโทรศัพท์ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะแจ้งไว้ก่อนนะครับ ตัวเคสนะครับก็คือไม่เหลืองนะครับ ตอนนี้ก็ยังใสอยู่นะครับ ตัวเครื่องผมก็ถอดมาทำความสะอาดค่อนข้างบ่อยนะครับ อันเนี้ย ถอดให้ดูเลย ไม่ได้แบบ คือมันจะมีฝุ่นบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เหลืองนะ ก็ยังใสอยู่นะครับ อันนี้คือขอบเครื่องฝั่งที่มีปุ่มวอลลุ่มนะครับให้ดูเลยนะครับ ผมเป็นคนที่2-3 วันแกะเคสเปลี่ยนเคสหรือแบบแกะเคสออกมาทำความสะอาดฝุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ เรื่อยๆนะครับ บางทีถอดเครื่องมาให้ลูกค้าดูสีด้วยนะครับ อันนี้ส่วนหัวเครื่องนะครับ เงาวับนะครับ ไม่มีรอยนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง ปุ่มปิดหน้าจอนะครับ เครื่องขอบเครื่องก็ยังเงาวับอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง ตูดชาร์จนะครับ ก็ยังเงาเงาวับวับอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังเครื่องนะครับ ก็ปกตินะครับ เนาะ ก็คือผมจะบอกว่า ผมเนี่ยน่าจะเป็นในหนึ่งในคนที่แกะเคส Air Jacket ออกมาบ่อยมากนะครับ แกะ 2-3 วันแกะทีบางทีลูกค้าอยากเห็นสีเครื่องแบบจริงๆ ไม่มีเคส ก็แกะให้ดูนะครับ บางทีแกะออกมาทำความสะอาดฝุ่น ก็แกะบ่อยมากนะครับ ตัวขอบเครื่องผมไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้คือถ่ายให้เห็นกันแล้วนะครับ สิ่งเดียวที่ผมเจอปัญหากับตัวเคส Air Jacket ก็คือ เมื่อเราล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆ เราจะเจอปัญหาคือตัวขอบเคสหรือเคสบางส่วนที่แบบบางส่วนที่โดนแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ย มันจะลอกนะครับสำหรับคนดูนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อเคส Air Jacket กับผมไปนะครับ นะฮะสามารถส่งฝากผมส่งเคลมได้นะครับแต่ว่าต้องมีกล่องเคสอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องใช้กล่องเคสในการส่งเคลมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเคส Air Jacket นะครับก็เคสใช้แล้วไม่เหลืองนะครับแล้วก็ผมเป็นคนแกะเข้าแกะออกบ่อยๆนะครับเครื่องก็ไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็คือจริงๆจะย้ำมาตลอดทุกปีนะครับว่า เคสมันไม่ค่อยทำให้เครื่องเป็นรอยนะครับยกเว้นเราปล่อยฝุ่นไว้ข้างในเยอะๆแล้วแบบมันใช้ไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาสที่ทำให้ตัวเครื่องเป็นรอยนะครับก็เอาเป็นว่าแนะนำให้แกะออกมาทำความสะอาดบ่อยๆนะครับอย่าทิ้งฝุ่นไว้นานนะครับก็คลิปนี้ เรามาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงผมจะพยายามทำคลิปมาอัปเดตบ่อยๆนะครับ นะฮะขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ถามเข้ามาว่าช่วงหลังไม่ได้ อัพคลิปเลยนะครับบางท่านมาหน้าร้านก็ถามเฮ้ยเดี๋ยวนี้เลิกทำคลิปหรือเปล่าไม่ได้เลิกนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็มาอัปเดตให้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ